นี้ที่ อยากร้องเพลงนี้ให้เธอ
ฉันไม่ใช่คนรูปหล่อฉันไม่ใช่คนเสียงดี แต่ฟังฉันเถอะเพราะฉันคือคนคนนี้คนธรรมดาคนนี้ Yeah yeah มีเพลงอะไรอีกนะโมโนโทน
มาห้อง
รู้จักอยู่เพลงเดียว
มาห้องนี้กันคุณรักมาเหรอคุณรักเรียกไปห้องนี้หน่อย
อะไร โอ๊ยเจ็บขา
ฉันไม่ใช่คนรูปหล่อ ฉันไม่ใช่คนเสียงดี
การเมายาแก้อักเสบสวัสดีต้นนัท เป็นไง
สบายดีครับ
คนมันน้อยจริงๆนะ ไอ้ฝ้ายออกไปคนนี้
เงียบ วันนี้เงียบ
ฟังแล้วแบบใจมันแบบลอยมันแบบสบายอะ
ไม่เบื่อใช่ป่ะ
ไม่เบื่อชอบ ฟังแล้วมันลอยลอย
ความจริงวันนี้ว่าจะเอาหนังมาให้ดูแล้วล่ะแต่ว่า มันติดเรื่องลิขสิทธิ์ ไม่ให้ดู ไม่ให้เปิด